ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะได้คัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี 2568 ค่ะ ที่ห้องประชุมราวายอาคารอาภูเก็ตโฮเทล วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต ได้มีการคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี 2568 ในระดับจังหวัด ซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการอำนวยการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์แห่งชาติกำหนดให้มีการคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์เป็นประจำทุก 2 ปี ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตค่ะมีนางมุกดา หลิมนุกูล พัฒนาการจังหวัดภูเก็ต นายพีรการโคตโยธา ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ต และคณะกรรมการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นจังหวัดภูเก็ต ร่วมกันคัดเลือก หลังจากการลงทะเบียนของผู้ผลิตและผู้ประกอบการ OTOP ที่ได้ส่งผลิตภัณฑ์ให้มาคัดเลือก ก็มีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ร่วมเป็นคณะทำงาน พิจารณาตรวจสอบและกลั่นกรองผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะคัดเลือก 5 ผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นของจังหวัดภูเก็ต ซึ่งถือว่าเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดค่ะ
ขณะเดียวกันนายสมาวิทย์สุพรรณภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เดินทางไปให้กำลังใจกลุ่มผู้ประกอบการOTOPที่เข้าร่วมการคัดเลือกทางนี้นะคะหลังจากการคัดสรรแล้วจะมีการประชาสัมพันธ์สุดยอดผลิตภัณฑ์OTOPเด่นของจังหวัดให้เป็นที่รู้จักรวมถึงส่งเสริมช่องทางการตลาดและผลักดันผลิตภัณฑ์เข้าสู่กระบวนการพัฒนาและยกระดับให้เหมาะสมกับตลาดต่อไปค่ะ